ครับ
เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ
เห็ดผึ้งข้าวก่ำ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเลาะป่านำพี่เล็กนะครับนี่อยากมาเลาะป่านำพี่เล็กนะครับให้พี่เล็กพามาครับนี่มากับพี่อายครับนี่มาลุ้นนำกันครับวันนี้สิหมานหรือบ่หมานครับ พอละครับเห็ดกอหลังเขียวครับนี่ คล้ายเห็ดอันเขาไข่หน่อยก่อนเนาะแต่มันเป็นเห็ดกอไหมก่อน
สีเขียว
เห็ดกอหลังเขียวนี่
เออ
มื้อนี้ต้นมาป่าใหม่เด้อครับพี่น้องเห็ดห่าลางดอกก็สิเคยเห็นแหน่บ่เคยเห็นแหน่นะครับเพราะว่ามันบ่แม่นป่าโซนทางบ้านเนาะครับเนาะ ตอนนี้พิกัดหมายก็อยู่ ป่าบ้านคะนาไว้ก่อนอำเภอสังขบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์
นี่ครับดอกหนึ่งครับ
เก่ง ออกเป็นดง
ออกเป็นดงเลยครับพุ่นน่ะ
นี่
สะออนหน่อยก่อนเนาะเพียงใด ทางเฮาแล้วย่างย่างเนาะ อันนี้ออกเป็นดงเลยครับพี่น้องเพิ่นทางหลังไอ้ก่อน
นี่ เห็ด
ดอกนั้นใส่บ่ได้แล้วนี่เห็ดเผิ้งบ่นี่
เห็ดเพิง เห็ดเพิงอะไร
เห็ดผึ้งข้าวได้เก็บนำเพิ่นแล้ว
ดอกมันเป็นไงนี่เต็มเลย
ทางในก็มี
สวยนะ เก่งโป๊กเลย
ออกเป็นหมู่เป็นหมู่ไอ้ก่อนนั่นสองดอก เห็ดต้นน่ะ เห็ดนาแลครับพี่น้อง ออกเป็นหมู่ๆอยู่ไหมครับเป็นตาสะออนอีหลีครับ
เยอะมาก
เห็ดก็แดงหน่อยก่อน ดอกแข็งๆเนาะฟังทางนี้เนาะ
แข็ง
พวกนี้ก่อนเห็ดนาแล เห็ดนาแลเห็ดหลังแล เห็ดหลังเขียวครับพี่น้องเกิดเป็นหมู่อยู่ใกล้ๆกัน
อะไรโอ้
เห็ดนาแลอู้ดอกแข็งๆเออ
เยอะมาก
ดอกแข็งๆงามๆพี่น้อง พ่นได้ก่อนดอกหนึ่ง
นี่
หลาย <laughs> หลายหน่อยก่อนเนาะ
โอ้ โอ้นี่
ออกไปต้นหนาก็มีครับพุ่นน่ะ นี่ได้ยินเสียงเขาเจ้าเข้ามาอะไรกัน
นี่ได้ดอก
นี่จะข้ามดอกนี่ สองดอกคนนึง นั่นดอกหนึ่งอยู่ใต้น้ำ
เด็ก
<laughs>
ยังละอ้าย
ยางสะดุดนี่ก่อน
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว แต่รถเขากำลังเข้ามาลืมๆเลย
โอ้ยพี่เล็กแล้วหาอยู่ฟังพุ่นครับรถเขาเจ้าก็กำลังเข้ามาครับได้ยินแต่เสียงรถอยู่ทางนอก นี่พี่เล็กแล้วให้เฮ็ดเผิ่งเขาพี่น้องขวัญถงขวัญถงขวัญกระตานี่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ เห็ดหลังเลย
ลงไปแล้วก็โค้ง
ดอกแข็งๆเนาะครับพี่เล็กฟังทั้งปีไหม
แม่นแม่น
ดอก
ลืมหัวยากันยุงนี่ก่อน อยู่ไสยากันยุง อยู่รถ
ไทยบรด
<laughs>
เห็ดกลางเขียวครับ ดอกสวยๆ ตรงนี้ดอกเล็ก หลังเขียวตุ่มๆครับ เก็บยาวๆเลย
เก็บยาวๆเลย พูนออกยาวไปพูน พูนครับพี่น้องอยู่ตรงหน้าก็มีพูน นี่เอาดอกนี้กัน ออกเป็นปลาเลยพี่น้องเห็ดลังเหล่นะครับ นี่ดอกหนึ่ง ครับยังอีกอยู่
ดอกตูม
ระวังเห็ดพิษเด้อเขารอเด้อบ่อันนี้ก็บ่ต้องเอาเลยเด้อเขารอ เก็บแต่เห็ดที่คุ้นๆเคยๆ
นี่ดอกตูมด้วยนี่ หลังเขียว
เห็ดหลังเขียว
ดอกตูม
ไอ้ก่อนเราใส่สะออนเห็ดกับพี่น้อง <laughs> เราหมุนแล้วหมุนอีกอยู่
นี่เห็ดดินแต่ตอน
แล้วนี่แล้วเราก็หมุนหมุนหมุนฮะ
ขาวๆเห็ดดินแต่
เห็ดดินกับดอกใหญ่ดอกงามครับตั้งนี้ดอกแข็ง
ดอกแข็ง เห็ดดิน ดอกแข็งๆ
ดินดอกงามๆไอ้ก่อน
ดูกัน ใหญ่
อันนี้แข็งบ่ บ่ได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่
แข็งอยู่
<laughs> ได้ ดอกบานแล้วแต่ก็ยังแข็งครับ พูดในก่อนดอกหนึ่งอยู่ต้นน่ะ ได้บ่นั่น
ไม่ได้เลย
บ่ได้แล้ว
นี่ดอกนี้
พูนดอกหนึ่งอยู่ไกลเพิ่นครับให้ไอ้กรเราเก็บเลยเด้อครับ
เห็ดดิน
เห็ดกอหลังเขียวครับ พอละครับซึ่งที่ตามหาครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งเห็ดเผิงโดยเฉพาะเลยครับ มันสิได้คือเพิ่นบ่นะพี่ขอเก็บแหน่เด้อก่อน <laughs> อยากสัมผัสนี่เห็ดเผิงแต้ไอ้ก่อน เห็ดผึ้งแต้หรือว่าเห็ดอิหยังก็เห็ดเผิงขาวก่ำบ่นี่ครับนี่
อันเดียวกันเลย
เป็นตะแกรงแซ่บเนาะครับเนาะ
เนี่ยทำเขียว ออกเยอะมากเลย
ออกเป็นโม่ๆก่อน
เก็บเพลิน ข้างใน เห็ดหลังเขียวอีกแล้ว
พี่เล็กว่าพี่เล็กมานเห็ดละโงกแล้วไอ้ก่อน
ว้าว
พี่เล็กว่ามานเห็ดละโงกแล้วเด้อพี่เล็กว่า
เห็ดหน้าแรกครับ ดอกจุมา เต็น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 
ก่อนพอเห็ดหลายพี่น้องโหลดตำหน้าตำหลังอยู่มันเต็มเต็ม <laughs> นี่แม่ดอกหนึ่ง
ไปก่อนไปก่อน
พี่ครับพี่น้องครับดอกหนึ่งครับเห็ดเผิงเขา
เห็ดผึ้งเข้าเก้าดอกสวยๆปอก
งามหน่อยก่อนเนาะ ออกคักออกแน่จะหน่อยก่อนเนาะ
ออกเป็นดง
โอ้ยสะอื่นสะอ่อนนี่หลีพี่น้องมันอยู่ใต้ใบไม้ครับพี่น้อง
เด็กดอกสวยๆ ปุ๊บ
ว้ายสวยๆไปนะ
นึกว่า
<laughs> บ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว
เรียบร้อย
เปียเหงาเหงาอยู่ดอกสวยๆไอ้ก่อนว่า เป็นไงดอกนี่
เนี่ยสวยสวยของจริง
คุณครับพี่น้องน้องขอรอพอเฮ็ดเพิงเขาอยู่พุ่น เห็ดนาแลเห็ดหลังแลพี่น้องครับมันดอกแข็งดีอีหลีหน่อยก่อนเนาะ
แข็ง
เห็ดฟังทางนี้จังไดดอกแข็งดอกงามครับ
เป็นดังเขียว
มีอีกนะ เก็บเลยเก็บเลย เห็ดหลังเขียวเด้อครับผมอยู่ฟังทางผลน้ำมีก่อนครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดอิหยังไรก่อน
เห็นหน้าแร่ ดอก
เห็ดนาแล
บานเนี่ยจะยังแข็งอยู่
<laughs> เห็ดนาแลดอกบานแต่ว่ามันยังแข็งไหมครับพี่น้องครับแปลกแปลก
เจออีกแล้วครับ เห็ดหลังเขียว
ยางพอยางพอเลยก่อนว่าออกหลายอีหลีครับพี่น้องครับ สองดอกได้นั่นนี่ก่อนนี่ไต่ใบไม้เห็นปะ จะทับมันนะเออ
เอานี่ เอาสาม นี่ดอก เอาดู
คุณครับยังมาท่านเบิดดู โอ้ในก่อนดอกหนึ่งเห็นบ่อยู่ไกลเพิ่น
เอาดูเหรอ
เออ มันสิเครื่องตาแล้วบ่หาแป๊บเดียว
ครึ่งตา เจอแล้วครับไปพึ่งข้าว
เฮ็ดหยังไงก่อน
เห็ดดิน แข็ง ดอกแข็ง
เห็ดเผิ่งส้มเห็ดเผิ่งหวานนะเบิ่งหน่อย เอ้ยเห็ดเผิ่งหวานเห็ดเผิ่งส้มบ่นั่น
อันเดียวกันป่ะ
ดอกคือบางหันไหลก่อนมันดอกน้อย
ดอกน้อย
พี่ครับดอกหนึงครับเห็ดเผิ่งแต่เนาะครับเนาะ พี่เล็กแล้วว่าทางอุบลเอิ้นว่าเห็ดเผิ่งแต่ก่อน
โอ้ ดูการ
ทางนี้เอิ้นว่าเห็ดเผิ่งเขากำครับนี่ เป็นตะแกรงหวานเนาะครับพี่น้องครับพี่ครับดอกหนึงครับเห็ดอีหยังไรก่อน
พึ่ง หากินเนี่ย
ใส่ ได้
ได้อยู่
เออ
มันคืออะไร
ขามัน นั่นแหละ
เห็ดผึ้งเก้ากำครับ โอ้ดู การ
เห็ดเพิงอีกแล้วครับ
สองดอก
มันจะแกงหวานครับไอ้ก่อนพี่น้องไอ้ก่อนพอเห็ดละโงกครับ
หกละหก
ละโงกเหลืองหน่อยครับ
บ่มีใครแม่นบ่
มาเห็นเลยกันเหรอ
นี่
อู้นี่สองดอกเอามาเลยไอ้ก่อน
บาน
เข้าไปบ่ได้ละ ติดละไอ้ก่อน อู้สองดอกนะครับเนาะดอกบานละ เอาใหม่ก่อนเห็ดเผิงขานุยุ่งครับ เหลือหูเหลือตาขอรอครับนี่ <laughs> ขอรอได้ไปดอกนึงแล้ว
ดอกเล็กอยู่
เห็ดผิดหลายหลายเลยครับพี่น้องครับป้านี่ สารพัดเห็ดผิดเลยพี่น้องเห็ดละโงกเห็ดละงากไหมครับเห็ดละโงกหินนะที่ว่าเอาไปกินแล้วตายนะเต็มเลยครับพี่น้องออกเป็นป่าเป็นดงอยู่ นี่ครับเห็ดละโงกพิษเนาะครับนี่ มันบ่แม่นเห็ดละโงกนะครับแต่มันคล้ายๆกันเนาะครับเนาะนี่ ออกเป็นดงเลยครับนี่ สมคำล่ำลือไปก่อน เห็ดหลายอีหลีพี่น้องครับสมคำล่ำลือเลย เห็ดเพิง
สวยสวย
ย่างแป๊บแป๊บพอย่างแป๊บแป๊บพอเลยแม่พี่น้อง
นั่นนั่นสวยไหม
โอ้โหงามแต่ นี่ครับพี่น้องเห็ดเผิงแต่หรือว่าเห็ดเผิงอิหยังก่อนไอ้ก่อน
สวยไง
แม่นบ่นี่เห็ดเผิงเขาบ่นี่เอาถอนเบิ่งกันนะ เบิ่งข้างหลังเบิ่งบ่ออกเออนี่แหละเห็ดเผิงแต่
สวย
เห็ดเผิงเขากำครับพี่น้อง บ่แม่นครับพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเห็ดเผิงเขาครับพี่น้องดอกบักใหญ่นึงนะ นึกว่าแต่เห็ดเผิงอันเขากำก่อนดอกใหญ่แห้ง แต่ดอกหนึ่งมันดอกน้อยอยู่นะครับบ่ทันเอามันดอก พี่ครับพี่น้องมันเห็ดเผิงไข่บ่นี่ก่อน
ดูก่อนดูก่อน
แม่นบ่ อุ้ยแม่นอีหลีพี่น้องนี่
ใช่เหรอ
เห็ดเผิงไข่นี่เห็นแต่อยู่อุบลนี่เห็นไอ้บ่าวล้านนี่ไอ้บ่าวล้านแล้วเก็บ ไอ้บ่าวล้านกับเอื้อยสาวนงเนาะครับเนาะนี่เบิ่งคลิปเมื่อคืนเราอยู่นี่ ได้เป็นอันนี้อยู่ไอ้ก่อน
เต็ม
มันเกิดแบบอันนี้นะมันเกิดอย่างงามนี่พอแล้วครับนี่ว่าแต่สิบ่ได้พอนำหมู่ล่ะพี่ครับพี่น้องอีกดอกนึงครับบานล่ะ โอ้ยเป็นตะแกงแสบครับพี่น้อง
ดู
เออตัดขาเลยก่อน
สวยนะ
อุ้ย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 
ดอกนี้สวยนะ
เฮ็ดที่หยังไรก่อน โอ้ขา
ก้านนี่ขายาวมาก
เฮ็ดอันนี้แต่นั่นเห็ดขมเห็ดขมดงบ่นั่น
อ๋อเห็ดดังเขียวครับ ก้านยาวมากเลย
เกิดมาบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเด้อ
ออกเยอะขนาดนั้น
เฮ็ดอิหยังสิออกคักออกแน่ครับแต่พี่น้อง
อยู่ไหนเนี่ย
เห็ดเพิงในก่อนนั่นเจ้าสิหยับน่ะอยู่ต่อหน้าเจ้าเออ
นี่อันนี้เหรอ
เห็ดเพิงเขากำมันน่ะ
ใช่ไหม
แม่น
ของอ้ายมีแต่ดอกใหญ่ กับเห็ดรวม
ได้บ่เขาเลาะ
พอได้อยู่
โอ้นี่พี่น้อง
มีแต่เห็ดเขียว
เขียว
เห็ดเขียวเลย ไป หาต่อครับพี่น้อง เห็ดเพิงอีกแล้วครับ
สองดอก
เห็ดเพิงเขากำไปก่อน เห็ดก็ออกคักออกแหน่อีหลีพี่น้องครับ แต่พ่อเขาเจ้าเอาอันตะกร้าเสื้อผ้ามาแล้วน้อยก่อนเนาะ ขับมานำทางตะกร้าเสื้อผ้าสองใบกับกระตาหน่วยหนึ่งไหมครับพี่น้องคนคนเดียวไหมครับ
เห็ดรังเขียว
พุ่นนะมาเบิ่งเห็ดหลังเขียวครับพี่น้อง
นี่ อันนี้ก็เยอะนะ
เห็ดหลังเขียวนี่ออกหลายคักหลายแหน่อีหลีพี่น้องครับ
นี่กับตู นี่
เอาเก็บ อยู่ทางหลัง
มีอีก
ห้อยผู้ใดบ่อยู่ยางเหยียบ
นี่อีกดอกหนึ่ง
มีอีกนะ อ๋อ อิหยังไอ้ก่อน
จะเพิ่งก่อน
คือจัง <laughs> พี่น้องไอ้ก่อนแล้วบ่เห็ด
นี่ครับใช่ปะ
ไอ้ก่อนแล้วบ่เห็ดแล้วโดดดงๆอยู่ เออนี่แหละไอ้ก่อนสองดอกครับพี่น้องเมื่อกี้ถ่ายรูปด้วยครับ
โอ้
โอ้ยเสียงขาเสียงหยัง
ขามัน สองดอก
โอ้ย
สองอีกดอกหนึ่ง ตรงไหน
ปล่อยแล้วครับเห็นยังไงก่อน
เห็ดรังเขียว
เห็ดหลังเขียว
ก็เห็ดผึ้ง
เห็ดเพิงเขาน้อยนี่พี่เรียกว่าเห็ดเพิงเขาน้อย ส่วนเห็ดเพิงเขาอีกดอกนึงเพิ่น โอ้ย
เห็ดรังเขียวก็สองดอก เห็ดผึ้งข้าวน้อยครับ
เห็ดเพิงเขาน้อยเด้อครับพี่น้อง เกิดอยู่ใต้อุ้มไม้น้อย
อีกดอก
พุ่นออกยาวอีกพุ่นครับพี่น้องครับ
นี่ด้วย
พุ่น
ออกเยอะเลยโอ้ย
<laughs> ออกหลาย
นี่ดอก
ใช่ละเขาตั้งได้ล่ะ
นี่ดอกเห็นนี่
อ๋อนั่นดอกน้อยครับพี่น้อง
ดอกน้อย
ใช่ละตั้งไหนอีก
นี่
พุ่น
โอ้นี่ดอกใกล้กันเด็ก
นำไปเบิ่งน้ำกัน <laughs> ก่อน นำไปเบิ่งน้ำกันครับเอาดอกใดก่อน
นี่อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน
อ๋อเอา
นี่ด้วย
ใช่ละ
นี่
เอาเก็บ
ยังไม่หมดนะ
เอายังอีกนะ
นี่
เอาว่าแต่หมดล่ะพี่น้อง ดอกตูมครับ
ตัว
ที่เต็มกระตาอัญญะแล้วพุ่นครับพี่น้อง
แป้ง
เห็ดข้าวแป้งครับเห็ดข้าวแป้งหรือเห็ดดินนะครับเนาะเห็ดดินใหญ่ครับพี่น้อง
บานจะมันแข็ง
มันดอกบานแต่ว่ามันก็ยังแข็งอยู่ครับ
เห็ดดังเขียวครับ สองดอกไม่ใช่สองในสามนี่
เอา
เพิ่งเห็นเมื่อกี้
ไม่เห็น มันครับดอกนึง
เห็ดผึ้งข้าวครับ
ข้าวก่ำมันนั่นกันให้เป็นข้าวก่ำ
ผึ้งข้าวก่ำ
อันนั้นเห็ดละโงกพิษเด้อครับพี่น้องครับที่ว่าออกข้าวนะครับเนาะนี่ ดอกจะเป็นแบบนี้ครับ พอละครับเห็ดละโงกขาวพี่น้องครับ
เขายังเห็นเนี่ย
แต่ว่ามันบานแล้วล่ะ นี่ ละโงกขาวของแท้ครับนี่ เบิ่งเบาเบิ่งไข่มันนะครับเนาะนั่น
เห็ดผึ้งขานกยูงครับ มันเกิดบนขอนไม้
เห็ดเผิงครับพี่น้องออกเป็นสันๆอยู่บัดที่นี่เนี่ยมาเห็นแต่ไก่เลย
ดอกนี้
นะโอ้ย
ตอนนี้ก่อน
นี่มาดอกนี้กัน โอ้โหโอ้โห
เอาเป็นคู่เลย หล่น นี่ครับอีกดอกหนึ่งดอกใหญ่มาก มีอีกเมื่อกี้เห็น
นี่ครับพี่น้องเป็นกระจุกเป็นกระจุกอยู่ครับนี่ เป็นตับๆเลยไอ้กอน ไอ้กอนเอากระตามาผิดหน่วยแล้วไอ้กอนว่า <laughs> แต่เพราะว่ากระเจ้ามีกระสา3หน่วยแล้วเนาะกับกระตาหน่วยหนึ่งกระสา2หน่วยกระตาหน่อยหน่วยหนึ่ง มือโอ้ยงามครับพี่น้องครับ
มาก
พอน้ำเพิ่นล่ะครับพี่น้องเห็ดเผิงสมครับนี่ เห็นแต่พี่เล็กว่ามันแกงหวานครับไอ้กอน นี่2ดอกนั่นดอกหนึ่ง
เห็ดผึ้งขานกยูงครับ
เห็ดเผิงอีหยังไรก่อน เห็ดเผิงอีหยังบ่ขนเลยครับพี่น้องหมูแต่ว่าเห็ดเผิง อันนี้จังแม่นเห็ดเผิงเขาไอ้ก่อน
เห็ดลังเขียวครับโอ้
2ดอก
สองดอก เห็ดผึ้งข้าวก่ำครับ อะไรกัน
เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ
เห็ดผึ้งข้าวก่ำ
ล้นต่าแล้วครับพี่น้อง นี่สิหาออกไปหารถแล้วครับ เห็ดนาแลครับพี่น้องครับ ออกเป็นหมู่แล้วครับนี่ พุ้น อันนั้นเป็นเห็ดกอแดงเนาะครับ
เห็ดกอแดงหนึ่งดอก
พู้นครับ
เห็ดนาแล
ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ นี่ก็เห็ดนาแล โอ้
ดึงได้ เออ
เห็ดผึ้งข้าวครับ ดอกหนึ่ง
พู้นพี่เด็กขายอยู่ข้างนอกนะครับ รอทางหลังมาครับ กำลังนำก้นมา ออกมาแล้วครับ ออกมาอยู่กลางป่าครับ นี่มาเบิ่งเห็ดพี่เล็ก แต่ว่าบ่ทันได้ฮอดใกล้ฮอดรถดอกครับ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆอยู่นะครับ นี่ เห็ดก่อน เห็ดผึ้งอีหยังก่อนนี่ เห็ดผึ้งข้า เอ้ย เห็ดผึ้งแต้ อ๋อ
โอ้
ป๊าด พี่ครับ
ใหญ่กว่าฝ่ามือ
อุ้ย
โอเค
ป๊าด สุดยอดอีหลีครับ
คัก
เดี๋ยวหาออกไปหารถนะครับเนาะ มาร่วมกันอยู่กลางป่าก่อนครับ นี่ครับ ออกมารถแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เป็นผลงานเห็ดเนาะครับเนาะ ได้คนละกะต่ากะต่าครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็น EP แรกนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเปลี่ยนป่าไปอีก EP หนึ่งอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งค่อยว่ากันคลิปหน้าครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ ต่อ EP ที่ 2 นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเลาะนำกันครับ สิหมานบ่เนาะครับเนาะ